สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin มื้อนี้สิพาเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นค่ะ ไปตามเบิ่งเลยค่ะ ว่ามีวิธีการและมีเครื่องปรุงอิหยังแหน่ค่ะ ค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ตำนะคะ เอาพอแหลกนะคะ ทีนี้เฮาก็สิใส่เครื่องปรุงกันค่ะ น้ำปลาแดกนะคะ ใส่น้ำปลาแดกไปเลยสองบ่วง ใส่มะเขือเทศลงไป สองหน่วยนะคะ มะนาวนะคะ บ่บีบนะคะ มันสิส้มแฮง ผงชูรส น้ำตาล มันแบบเปรี้ยวหวานเบิ่งสิเป็นจั่งใด ความอยาก โขลกเข้าไปนะคะ โขลกเข้าไป อันนี้เป็นสูตรตำข้าวปุ้นง่ายๆ นะคะ มันอยากกินยามกลางคืนนี่ล่ะ อยากกินต้องได้กินนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะ น้ำต้มไว้นะคะ เราต้องเอานะคะ ข้าวปุ้นนะคะ ใส่น้ำก่อนนิดนึง เพราะว่ามันสิเป็น คันแม่นเราใส่เลยนะคะ เวลาตำมันจะกลืนน้ำไปเบิดนะคะ เราก็เลยต้องอันนี้แหน่จักหน่อยนะคะ ต้องเอาใส่น้ำแหน่ ยามตำมันจะสิบ่อันนี้ ทีนี้ก็ยองนิดนึง ใส่หยังแหน่ทีนี้ มีหน่อไม้ มีผักบุ้งลวก มีผักอิหยัง ผักอิหยังอันนี้ <laughs> ผักกาดดองนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่อันนี้ถั่วงอกนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็คนๆ แหน่จักหน่อย ตัวนี้บ่ต้องตำแฮง คนเอาเลยก็ได้นะคะ คนเอาเลย ทีนี้ก็ซิมบัดนี้ ซิมมา ขาดน้ำปลาแหน่นิดนึง เติมน้ำปลาหน่อยนึง พอแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บแล้วบัดนี้ แซ่บแล้ว ซูมลงอีกค่ะ ซูมลงอีกนะคะ จะได้เห็นชัดๆ เลย อันนี้ที่เป็นตำบักหุ่ง ตำไอ้ข้าวปุ้นเรียบร้อยนะคะ หน้าตากะสิประมาณนี้นะคะ กะสิเลอะแน่ ผู้ถ่ายกะถ่ายแบบเกินแน่จักหน่อย <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้นของเฮานะคะ ก็ตักใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติแซ่บนะคะ พร้อมที่สิกินแล้วค่ะ มื้อนี้ช่องแนวอยู่ Neaw kin ก็ขอลาไปก่อนค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ